เชลซีคลุ้มคลั่งปรีซีซั่นพลังทะลุจอฤดูกาลใหม่รออยู่ไม่กลัวใครหน้าไหน จุดเริ่มต้นของพลังที่น่าจับตาท่ามกลางความวุ่นวายที่รายล้อมถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์มาตลอดหลายปีเชลซีใน 2025 เนี่ยกลับส่งวิญญาณใหม่ที่น่าตื่นเต้นเกินคาดในช่วงที่เวลาแห่งการเปลี่ยนผ่านสู่ยุคใหม่ปรีซีซั่นครั้งนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นแค่การเคาะสนิมหรือเรียกความฟิตเหมือนทุกปีแต่กลับกลายเป็นเวทีเปิดตัวทีมที่เต็มไปด้วยพลังความกระหายและความเข้าใจที่มากกว่าเคยเป็นสองนัดแรกในช่วงอุ่นเครื่องเนี่ยไม่เพียงแต่จบลงด้วยชัยชนะแต่ยังสะท้อนถึงความเปลี่ยนแปลงหลายมิติที่กำลังเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบความคิดวิธีการเล่นหรือแม้กระทั่งอารมณ์ร่วมของนักเตะในสนามทุกอย่างทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยชี้ไปในทางเดียวกันว่าเชลซีตัวนี้เนี่ยกำลังคืนร่าง แผนการเล่นที่จับต้องได้ไม่ใช่แค่ลมปากหลายฤดูกาลก่อนเชลซีมักจะตกอยู่ในภาวะทดลองไปเรื่อยมีแนวทางแต่ไม่ต่อเนื่องเปลี่ยนแท็กติกเปลี่ยนผู้เล่นบ่อยจนขาดความชัดเจนแต่ในปีนี้เนี่ยทุกคนสัมผัสได้ถึงแกนกลางของระบบที่เริ่มชัดขึ้นรูปแบบของการต่อบอลเร็วการขึ้นเกมจากแนวลึกกลายเป็นการแนวทางที่ถูกฝึกฝนมาอย่างเข้มข้นแท็กติกเริ่มยืดหยุ่นขึ้นไม่แข็งทื่อไม่ฝืนธรรมชาติผู้เล่น เห็นการเข้าทำที่เป็นทีมเวิร์กมากกว่าบอลโยนวัดใจเชลซีชุดนี้เนี่ยเล่นด้วยความคิดที่เชื่อมโยงกันเป็นระบบไม่ใช่พึ่งใครคนใดคนหนึ่งทั้งแนวรับและแนวรุกขยับเป็นชุดมีจังหวะขึ้นเกมที่ถูกซ้อมมาอย่างชัดเจนซึ่งทำให้คู่แข่งเริ่มจับทางยากขึ้นเรื่อยๆ พละกำลังและพลังใจไม่ใช่แค่ฟิตแต่ไฟลุกหนึ่งในสิ่งที่โดดเด่นในปรีซีซั่นนี้คือความกระหายของทั้งทีมนักเตะวิ่งไล่แบบไม่ยอมใครให้มีเวลาหายใจเกมเพรสซิ่งเล่นกันอย่างมีวินัยและความฟิตโดยรวมของทีมก็อยู่ในระดับที่ยอดเยี่ยมเห็นได้จากการเพรสซ้ำต่อเนื่องหลายรอบ1ครั้งโดยไม่มีแผ่วนอกจากนี้เนี่ยเรื่องของสภาพจิตใจที่เปลี่ยนไปอย่างชัดเจนไม่มีอาการท้อถอยเมื่อเสียบอลไม่ยอมแพ้ง่ายๆเมื่อโดนกดดันลงสนามด้วยท่าทีที่อยากชนะไม่ใช่แค่อยากเล่นให้จบนี่คือบรรยากาศของทีมที่กำลังมีพลังแฝงบางอย่างพลังที่ไม่ได้เกิดจากความสามารถล้วนๆแต่เกิดจากความรู้สึกที่ว่าเราเป็นหนึ่งเดียวกันอีกครั้ง ส่วนขุมกำลังเชิงลึกขึ้นปรับเมื่อไหร่ก็ไม่เสียสมดุลแม้จะไม่เน้นพูดถึงรายบุคคลแต่ภาพรวมของเชลซีในตอนนี้เนี่ยถือว่ามีสมดุลมากขึ้นกว่าในอดีตทั้งในเรื่องของอายุประสบการณ์และประเภทผู้เล่นมีนักเตะที่วิ่งไม่มีหมดผสมกับคนที่นิ่งคุมจังหวะมีนักเตะขยันช่วยเกมรับคู่กับคนที่สร้างสรรค์เกมรุกมีกลุ่มคนที่ทำงานเพื่อทีมมากขึ้นไม่ใช่แค่เล่นโชว์เฉพาะตัว นอกจากตัวจริงที่ดูลงตัวแล้วเนี่ยม้านั่งสำรองก็มีคุณภาพที่สามารถมาทดแทนโดยไม่ทำให้เกมนั้นแผ่วลงจุดนี้เนี่ยมันสำคัญมากในการลุยซีซั่นในระยะยาวและแน่นด้วยโปรแกรมทั้งในประเทศและยุโรป โค้ชใหม่มาเลสกาพายแนวคิดใหม่ไม่เพ้อฝันแต่เดินจริง ไม่ว่าจะเป็นชื่อใครแต่มาเลสกาของเชลซีเนี่ยได้นำเอาแนวทางฟุตบอลสมัยใหม่เข้ามาใช้ในการซ้อมเกมจริงชัดเจนมีการวางโครงสร้างเกมที่แข็งแกร่งก่อนพัฒนาไปที่ลูกเล่นอื่นๆส่วนเป้าหมายใหญ่กลับไปยืนในจุดที่ควรอยู่แม้ฤดูกาลนี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่จุดที่ทีมต้องได้แชมป์ทันทีแต่สิ่งที่ทุกคนนั้นคาดหวังก็คือเส้นทางที่มั่นคงและภาพลักษณ์ของทีมใหญ่ที่กลับมาอีกครั้งเชลซีควรมองเป้าหมาย จบท็อปโฟร์ให้ได้เพื่อกลับไปเล่นบอลยุโรปให้ต่อเนื่อง ไปไกลในบอลถ้วย ไม่ว่าจะเป็นถ้วย UCL หรือถ้วยต่างๆ เพื่อเสริมความมั่นใจและประสบการณ์ สร้างทีมให้มีรากฐานระยะยาว ไม่ใช่แค่สร้างทีมชั่วคราวเพื่อลุ้นปีเดียว ถ้าทำได้ครบเนี่ยเชลซีจะไม่ใช่แค่ทีมฟอร์มดีชั่วคราว แต่จะกลับมาเป็นทีมลุ้นแชมป์จริงๆ ภายในเวลาไม่เกิน 1 ปี ปรีซีซั่นนี้ไม่ใช่แค่ซ้อมแต่มันคือสัญญาณคืนชีพ หลังจากช่วงที่เต็มไปด้วยคำถามเชลซีกำลังจะตอบผ่านฟอร์มด้วยการเล่นที่มั่นคง มีแนวคิดมีระบบ และมีใจที่สู้ที่แท้จริงได้ แฟนบอลเนี่ยไม่ได้แค่หวังว่าทีมจะชนะ แต่เริ่มเชื่ออีกอย่างว่าเชลซีชุดนี้เนี่ยจะมีศักยภาพที่จะนำมาสู่ความยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่ง นี่ไม่ใช่แค่ทีมที่เริ่มสร้าง แต่คือทีมที่เริ่มแข็งแกร่งขึ้นทุกวัน พร้อมแล้วหรือยังฤดูกาล 2025-26 ที่กำลังจะเปิดฉากเนี่ยเชลซีชุดนี้พร้อมจะประกาศศักดาว่า กูกลับมาแล้ว กูเป็นแชมป์ไอ้ซาดกูจะเป็นแชมป์ไอ้ซาด